มันผูกเสียกอยู่ สวัสดีพี่น้องป้องไปค่ะพบกับสอบคุณอาร์ตเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นแล้วนะคะ โอ๊ยแม่มึงนี่ เยอะตาขากู เฮ้ยมันสิว่าโกโก้เด้อพี่น้องตัวนี้ หูอยู่ดอก นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะครับพี่น้องเนาะ นี่ค่ะกล้วยด่างบ้านี่พี่น้อง กล้วยด่างงัวหน่อยจัดการเรียบร้อยแล้วนี่ เบิ่ง พี่น้องเบิ่งแม่กับลูกคู่นั้นเห็นหยังมัน ไปไกลบ่ได้พี่น้องตัวนี้มันสิมักซนข่อยตัว มันบ่ถือถาดกับข่อยอีนี่ อะไร อืมขันย้ำกล่องมาน่ะทำเป็นเสย ขันย้ำกูบ่ถือกล่องมาน่ะนะโอ้นั่นนั่นเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ กูสิถือเอาที่หลัง หืม เห็นบ่พี่น้องมันหือถาดหือถาดใส่ข่อยแล้ว แม่กับลูกนี่พี่น้อง ใหญ่ซ้ำควายแล้วโอ้ใหญ่ซ้ำงัวแล้วโอ้ก็งัวตัวนี้เนาะ มันจะไปคุ้มดูดนมแม่มันนี่พี่น้อง แม่มันบ่ให้ดูดแล้วพี่น้อง มันใหญ่แล้วเนาะอุ้ยโตสิซ้ำแม่แล้วจะไปคุ้มดูดนมอีกอยู่กูเงืด พุ่นนะพี่น้อง ตัวหนึ่งอีกสองตัว นี่แม่กับลูกแม่กับลูก ตัวนั้นเพิ่งเซิงนะคะตัวนั้นเพิ่งเซิงไปเมื่อวานเมื่อก่อน นี่ค่ะแม่กับลูกอะไรอีกน้อยๆนี่ เห็นกล้องอะไรยัง อย่างลูก อืม อะไร อะไรมาเฟียฉันทำไม อีกตัวดี ไม่ต้องมาแกล้งฉันอีกเลยนะ อย่างลูก อยากออกกล้องบ่อยากออก YouTube ชอบคุณอาใช่ไหมลูกโซเลยลูกตีลังกาเลยลูก กินหญ้าเลยพี่น้องมันไล่กินหญ้าน้ำมูนี่ อีนี่มันมากวนนี่มูนี่มันแล่นออกไปทางนอกเด้อมูนี่เด้อ อย่าเป็นไรขึ้นมาบ่ทัน โอ้ยเสียงห่าวหยาอยู่ขวดขวดอยู่แสบปะสู คุณนะพี่น้องกินหญ้าซื้อกระตัวใหญ่ดิ คุณนะ ก็แสบเนาะ กูบ่อยากน้ำสูดอก <laughs> โอ้ยเหล่าอยู่ตรวจตรวจอยู่ อร่อยไหมคุณลูก วันนี้หญ้าไม่ค่อยจะมีแล้วอยู่ในบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเอางัวไป มือเสียวงัวออกไปหน้าโคกเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิไทยระวางทางตอนเอางัวออกไปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นางอันนี้ก็เป็นโศกๆสาวๆหงอยๆแต่พัดถือ ซึ่ง เป็นไรลูก อันสัมผัสนะคะอันตอนคุณถือเซิงเป็นตั้งไหนค่ะ อันตัวนั้นก็ล้อรอที่ตัวผู้นั่นเฮ้ยคุณนี่มีบุญบักขนาดเลยดิ คุณถือเซิงเป็นจังไดคะรู้สึกตอน ที่เขาเซิงค่ะ เอ้ยถ้าเป็นเขินหันหน้านี้อุ้ยจะมันคักนั่นหล่อน เอา กูเอานะกูว่าน้ำบัดนี้โอ้ยงอยเงี้ยนี่สมายิงแม่มึงแท้ ตาสร้างแท้สัวแต่พัดถือเซิงนี่พี่น้อง เขี้ยววัดสัน มึงต้องไล่ลูกได้นี่ เซิงหอดพันหนึ่งผลนี้พี่น้องตัวตัวผู้มาเซิงงามงาม ซูมเข้ามาในตามเลยนี่ อะไร นี่พี่น้องนั่งนอน ตอนย้ำมือแรงนี่กสิพ่อไข่พี่น้องเพราะว่าแดดมัน เริ่ม บ่มีแล้วก็เริ่มโฮมๆ อืม โครงสร้างงัวตัวนี้มันดีอยู่พี่น้องเป็นตาให้ลูกดีอยู่โครงสร้างใหญ่ดีอยู่ ตัวนี้ก็ให้ลูกเลิศ ผมเป็นงัวข่อยที่พี่น้องงัวหน่อยงัวเพิ่นที่พี่น้อง เป็นฝากเลี้ยง โอ๊ย ชอบ ให้ความสนใจเนาะหล่อนนี่ ขาดความอบอุ่นบ่ โต๊ดให้ดมดิ มันมักเรียกร้องความสนใจพี่น้องตัวนี้ เฮ้ย ตัวงามพี่ดอกงัวหน่อยพี่น้อง ดูแม่มันนะคะแม่มันเป็นลัมปีสกินเพิ่งหายแต่ว่าตุ่มก็ยังเหลือๆนี่เห็นไหมตุ่ม ตุ่มก็ยังเหลืออยู่ อะไรคะลูก อะไรอะไรชอบเรียกร้องความสนใจ พวกเธอนี่ เห็นไหมพี่น้อง ไม่ ขั้นแขว อย่ามาใกล้กู มื้อไหนก็เหยียบตีนกูอย่ามันกระดูกกูหัก เห็นตัวน้อยๆจังสิเหยียบตีนคนว่าสันเอ้ย จะมันคัก ขันมันโอ้ยพี่น้องข่อยยืนอยู่ข่อยมดแดงเออ ไม่สวนกูกูว่ามันเลี้ยงฟ้ามดแดง อืมกูก็สูนแต่กูจูดแม่มึงซะบ่หือมดแดงนี่ พี่น้อง งัวเฮียนนี่มันบ่กินหญ้าปานใดที่พี่น้องมันมากินหญ้าหวานตัว คันบ่หาหญ้าให้มันกินนี่มันโอ้ยโดยเฉพาะอีตัวดำๆนั่นแม่ตัวนั้น มันบ่ค่อยกินนี่พี่น้องหญ้านะหมู่นี่ ห้องเอิ้นคนเอาไปให้ว่าซั่นโอ้ยกูเงิดจักผู้ใดเป็น คนรับใช้มันแต่มื้อหึง นางวัว เบิ่งนาง นางเริ่มมีแขวแล้วพี่น้อง แขวเริ่มมีแล้วตอนนี้ก็เลยเริ่มกินหญ้าได้แล้ว เฮ้ยมาแม่มาแม่มาแม่ เข้ามาเลยฉันไม่กลัวเธอหรอก ดื้อดื้อดิพี่น้อง มึงอย่าดื้อหลาย กูเรียนบ่ทันมึงเด้มึงมีสี่ขา กูมีสองขาหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วูสัมภาษณ์หน่อยค่ะ นางกำลังกินหญ้าอยู่พี่น้อง อะไร อย่าเดินตามฉันมานะ ไม่ต้องมาเหนียวเบิ่งฉัน บักนี่ขอกระเบิดแล้ว
มันคือหลานไม่ยังมันนัวแท้
คุณน่ะ
พูดไว้ไง
เออพอต่ำอยู่ดอก
แต่ละไม่ฟาด
ใส่หน่วยไงอยู่ใส่เดี๋ยวดิ
พูนนั่น
ว่ากระโดดเอาโลด
โดดกูเตะละมึงอ่ะ มาตอนนี้กูว่ามันนั่นนี่ว่าจะได้ โดดดิ
หน่วยต่ำๆตัวคือบ่เอาคันนี่
กูอยากได้หน่วยสูงสูง ฮะ มันสาดบ่เนี่ย
บอ
สาดติ นี่นะ เอาคือว่าอย่ามันสิอย่าไปไกลแล้วมันสาดดิ
กา
โอ้กล้าอยู่ใส่ โอ้ยกูจะไปให้ผู้ใด
ลกสามอยู่เพราะงี้เลยมื้อนี้เฮ็ดคอกงัวแล้วเรียบร้อยแล้ว
พุ่นเด้อจะไปเอางานกกคอยเด้อ
ฮะ
งานกกคอย
เออ
มันจะคอยดอกไง
บ่ง่ายจ้ะ
เออ
เออสิมาสนุก
บอนมาถืองานเล็กเทีย
ไปล้อมคอกงัวฮักแล้ว
เพราะว่าสิอันดับของน้ำบ่ประมาณขอทานขอล่างโอ้งัวต้น
โอ้ล่ะเฮ็ดได้ตัวนั้นส้นดินน่ะเฮ็ดได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้นล่ะเอ้ยเฮ็ดคักหลาย
มันสิ มันสิสอนเจ้าดิ
ไปแห้งได้
อีมาอีมา
มันเห็นเสียแดงแดง
ถอยเกิน
มาแต่ใส่นี่มากันมาแต่ใส่
แม่มันเผากันไปผูกมันสิ <laughs> งัวแม่แม่งไรซนคนนอสัว สู้กับงัวนี่แหละ สระถ้าพี่น้องสระเลี้ยงปลา มีป่าลายอยู่ที่พี่น้องในสระนี่ ดู <laughs> งัวงัวเป็นหายดิพี่น้องงัวแม่นี่ แต่มีลีกมันก็ยังสีโซนนิดลังเทีย คอกงัวก็จื้นพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตก น้ำมันไหลเข้าคอกงัว บัดนี้มันก็เลยจื้น งัวมันก็เลยบ่ได้นอนพี่น้อง มันก็เลยยืนเบิดคืนเลย